สวัสดีค่ะ เจอกับเอออีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็ไม่ได้มาแนะนำวรรณกรรมแปลแล้วนะคะ แต่ว่าเราเชื่อว่านะคะช่วงนี้นะคะเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยก็ยังไม่ได้ไปทำงานใช่ไหมคะ เพราะว่ายังติดโควิด-19 อยู่ ก็เวลาที่เยอะมากๆตอนนี้นะคะ มันก็เหมาะมากๆเลยค่ะกับการที่เราจะมาพัฒนาตัวเองนะคะ ซึ่งหลายๆคนเนี่ยอาจจะเลือกที่จะไปฟัง YouTube นะคะ ฟังพอดแคสต์ แต่ว่าสำหรับนักอ่านนะคะ หรือว่าคนที่ชอบเป็นสายแบบอ่านหนังสือ วันนี้เรามีหนังสือ 4 เล่มนะคะ จาก 2 ฝั่งนะคะ ทั้งฝั่งยุโรปนะคะ แล้วก็ฝั่งเอเชีย มาแนะนำให้เพื่อนๆนะคะ ว่า 4 เล่มนี้มีอะไรบ้างไปดูกันเลย เล่มแรกนะคะ เล่มแรกขอเป็นจาก ฝั่งยุโรปนะคะ เล่มนี้นะคะ หลายๆคนอาจจะเคยอ่านแล้วนะคะ ก็คือคิดใหญ่ไม่คิดเล็กนะคะ อันนี้เป็นหนังสือจากฝั่งยุโรปนะคะ ได้มีการแปลเป็นภาษาไทยนะคะ โดยดร.นิเวศ เหมวชิระวรากรนะคะ ซึ่งคนที่ประสบความสำเร็จหลายๆคนนะคะ ก็เป็นหนึ่งในหนังสือที่แนะนำให้อ่านนะคะ ในเรื่องนี้นะคะ ส่วนมากก็จะเล่าถึงเกี่ยวกับความคิดและก็ทัศนคตินะคะ ที่สอนให้เราเนี่ยคิดอะไรให้มันใหญ่ๆเข้าไว้นะคะ การคิดเล็กเป็นเรื่องใหญ่นะคะ การคิดเล็กเป็นเรื่องใหญ่ เพราะฉะนั้นวันนี้เรามาคิดใหญ่กันเลยค่ะ ไม่คิดเล็กยกตัวอย่างนะคะ สมมติว่าถ้าเราจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย ให้เราตั้งเป้าหมาย ตั้งความฝันให้มัน คิดดูนะคะว่า เจอชอบหนังสือเล่มนี้เพราะอะไร เจอรู้สึกว่าขนาดความคิดมันไม่ต้องลงทุน มันไม่มีต้นทุน มันไม่ต้องจ่ายเงินแม้แต่บาทเดียว แล้วทำไมเราจะไม่คิดใหญ่ ฝันใหญ่ ทำไมเราจะต้องคิดเล็กๆ เพราะว่าความสำเร็จของเรานะคะ จะขึ้นอยู่กับขนาดความคิดของเรา ถ้าเราคิดใหญ่ เราคิดว่าเราทำได้ เราก็จะทำได้ ฝันให้ไกลแล้วไปให้ถึง เพราะว่าสิ่งที่น่าเสียดายที่สุดในชีวิตของมนุษย์น่ะ ไม่ใช่เพราะว่าเราหวังสูงเกินไปแล้วเราไปไม่ถึงนะคะ แต่ว่าเราตั้งทุกอย่าง คาดหวังทุกอย่าง แล้วก็คิดทุกอย่าง มันต่ำเกินไป แล้วก็เล็กเกินไป เรามักที่จะคิดว่าศักยภาพของคนอื่นมันมากกว่าเราเสมอ แล้วก็จะชอบคิดว่าศักยภาพของตัวเราเองมันเล็กนิดเดียว ซึ่งหนังสือเล่มนี้นะคะ จะไม่ทำให้เราคิดแบบนั้นแน่นอน มันจะเปิดโลกของเรา ซึ่งเจอเพิ่งมีโอกาสได้อ่านในปีนี้นี่เองนะคะ แล้วก็เป็นเล่มที่ชอบมากๆ ถ้าใครว่างนะคะ อยากจะพัฒนาตัวเองนะคะ ก็ขอแนะนำเล่มนี้นะคะ คิดใหญ่ไม่คิดเล็ก แล้วเรามาคิดใหญ่ไปด้วยกันนะคะ ค่ะ มาสู่เล่มที่2ของเราก็ยังเป็นฝั่งจากทางยุโรปอยู่นะคะ เล่มฟ้าๆเล่มนี้นะคะ ถ้าหันปกมาหลายๆคนต้องอ๋อแน่เลยนะคะ เพราะถือว่า เป็นอีกเล่มนะคะที่โด่งดังแล้วก็มีชื่อเสียงมากๆนะคะ เล่มนี้นะคะเป็นเล่มที่มีชื่อว่านะคะ Mindset ใช้ความคิดเอาชนะโชคชะตา ว่ากันว่านะคะเล่มนี้นะคะเป็นหนังสือเกี่ยวกับ mindset นะคะที่ดีที่สุดในตอนนี้ แล้วก็เป็นเล่มที่ดีที่สุดในโลกเลยนะคะ แล้วก็ตอนนี้มีแปลเป็นภาษาไทยมาเรียบร้อยนะคะ ส่วนมากนะคะในหนังสือเล่มนี้จะ กล่าวถึงแล้วก็อ้างอิงถึงงานวิจัยนะคะที่ ศาสตราจารย์ท่านหนึ่งนะคะได้ทำการวิจัยแล้วก็รวบรวมไว้แบบเป็นระยะเวลา10 ปี เพื่อที่จะยืนยันสิ่งสิ่งหนึ่งนะคะว่าคนเราสามารถเอาชนะโชคชะตาได้ด้วยความคิดกับตัวเองนะคะ เพราะว่าอย่างที่เราทราบนะคะว่า mindset นะคะ จะมีอยู่ 2 แบบนะคะ แบบ fixed mindset นะคะ คือความคิดแบบตายตัวกับ growth mindset นะคะ ก็คือ mindset ที่มันสามารถที่จะ สามารถเติบโตแล้วก็เจริญงอกงามได้ ซึ่งในหนังสือเล่มนี้นะคะ จะเล่าทั้งหมดเลยนะคะว่าทำยังไงเราถึงจะ คิดแบบเป็นแบบ growth mindset มี growth mindset ได้ยังไง แล้วก็จะมีทั้งสถานการณ์มาให้ดูนะคะ มีตัวอย่างการวิจัยแล้วก็การทดลอง ซึ่งทั้งหมดนะคะ จะเป็นการยืนยันว่าเราสามารถที่จะเอาชนะโชคชะตาต่างๆได้ง่ายๆนะคะ ด้วยความคิดของเรา เพราะว่าคนที่เขาประสบความสำเร็จที่สุดในโลกนะคะ มันไม่ได้เกี่ยวกับความรู้ ไม่ได้เกี่ยวกับการศึกษา ไม่ได้เกี่ยวกับพื้นฐานทางครอบครัว ไม่ได้เกี่ยวกับว่าใครมีเงินน้อยเงินมาก แต่มันขึ้นอยู่กับสิ่งนี้นะคะ ก็คือ mindset ของเขา คนที่มี growth mindset เนี่ยจะประสบความสำเร็จได้มากกว่าคนที่มี fixed mindset ยังไง คำตอบทั้งหมดอยู่ในหนังสือเล่มนี้ และถ้าเราอยากจะเอาชนะโชคชะตาของเรา หนังสือเล่มนี้เป็นหนังสือที่คุณคู่ควรที่จะต้องอ่าน จบไปแล้วนะคะสำหรับเล่มที่2 ต่อไปนะคะ เรามาต่ออีกเล่มที่3นะคะ ซึ่ง เล่มนี้นะคะก็มีซีรีส์มาหลายเล่มแล้วนะคะ เล่มนี้นะคะจากฝั่งของญี่ปุ่นกันบ้างนะคะ ก็คือคิดแบบยิวทำแบบญี่ปุ่นนะคะ หน้าปกนี้นะคะที่เอิ้มมาให้ดูเนี่ยเป็นเล่มที่3นะคะ ก็ในซีรีส์ของเรียนวิชาคนกับเฒ่ายิว เราปฏิเสธไม่ได้นะคะว่าไม่ว่าเราจะอยู่ในสาขาอาชีพไหนนะคะ ก็ต้องมีความเกี่ยวข้องกับผู้คนอยู่ตลอดเวลา แม้กระทั่งว่าเรา ทำแบบ เป็นสัตวแพทย์ที่ต้องอยู่แค่กับน้องหมาน้องแมว แต่น้องหมาน้องแมวไม่ใช่คนจ่ายเงินเราใช่ไหมคะ ก็ยังต้องเป็นเจ้าของใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราปฏิเสธไม่ได้เลยนะคะว่าทุกสาขาอาชีพเนี่ยมีความเกี่ยวข้องเกี่ยวกับ ค่ะ มาถึงเล่มที่3ของเรานะคะ ซึ่งเรา ได้เล่าไปแล้วนะคะว่าก็คือเล่มนี้นะคะ คิดแบบยิวทำแบบญี่ปุ่น เรื่องนี้นะคะจะสอนเกี่ยวกับวิชาคน คิดดูนะคะว่าในทุกสาขาอาชีพนะคะที่ เรากำลังทำงานอยู่เนี่ยมันเกี่ยวข้องกับผู้คนไปหมดเลยนะคะ หรือแม้แต่เราเป็นสัตวแพทย์ขายอาหารสัตว์ เราอาจจะบอกว่าเฮ้ยเราไม่ได้เกี่ยวข้องกับคนเลย แต่เอาจริงๆนะคะ สัตว์เหล่านั้นเนี่ยไม่ได้ให้เงินเราเนาะ สิ่งที่เราต้องมีปฏิสัมพันธ์อย่างน้อยก็คือเจ้าของของสัตว์ เราก็ยังต้องขายของให้กับ คนที่เขาเลี้ยงสัตว์หรือทำปศุสัตว์ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราปฏิเสธไม่ได้เลยค่ะว่าเราอ่ะไม่ได้เกี่ยวข้องกับคน แล้วถ้าสมมติว่าเราสามารถเก่งวิชาคน เราสามารถรู้ สามารถเข้าหา มีวิธีในการที่จะเข้าหาคน เข้าใจธรรมชาติของคนมากขึ้น รู้ว่าจะต้องพูดยังไง สื่อสารยังไง มันก็เป็นสิ่งที่ดีนะคะ เพราะว่าถ้าเราเก่งคน เก่งวิชาคน มันจะทำให้เราแบบประสบความสำเร็จมากๆ และหนังสือเล่มนี้ค่ะ คิดแบบยิวทำแบบญี่ปุ่นนะคะ ก็จะมาบอกเราว่าทำยังไงนะคะ ให้เราได้เรียนรู้วิชาคนให้อย่างเข้าใจ และสามารถนำไปประยุกต์ได้ในทั้งกับชีวิตทำงาน ความสัมพันธ์ ชีวิตส่วนตัว หรือว่าในมิติอื่นๆของชีวิตเราได้ เล่มนี้ก็เป็นอีกเล่มที่อยากแนะนำมากๆเลยนะคะ คิดแบบยิวทำแบบญี่ปุ่น ต่อไปนะคะ มาถึงเล่มสุดท้ายแล้ว ก็เชื่อว่านะคะ หลายๆคนเนี่ยอาจจะ มีความคิดว่าการที่เราจะประสบความสำเร็จในชีวิตเนี่ย เราจะต้องทำตัวให้เป็นที่รักหรือว่ามีความสัมพันธ์ที่ดีกับคนรอบข้าง แต่มันอาจจะไม่ใช่ในสิ่งที่หนังสือเล่มนี้พูดนะคะ เพราะว่าหนังสือเล่มนี้นะคะ ได้กล่าวในมุมมองที่ต่างออกไป เล่มนี้นะคะ ก็เป็นจากญี่ปุ่นอีกเหมือนกันนะคะ เขียนโดยคุณ คิชิมิ อิชิโร่ แล้วก็คุณ แป๊บนึงนะคะ ภาษาญี่ปุ่นอ่านยากนิดนึง <laughs> โคกะ ฟูมิทาเกะนะคะ ก็คือกล้าที่จะถูกเกลียดนะคะ ซึ่งตอนนี้มี อันนี้เป็นซีรีส์แรกนะคะ เป็นเล่มที่1 รู้สึกว่าจะมีเล่มที่2แล้วเป็นสีแดง แต่ว่าโซยังไม่ได้อ่านนะคะ กล้าที่จะถูกเกลียด เราเคยเป็นไหมคะ ที่พยายามทำตัวเองให้เป็นที่รักให้คนอื่นหลายๆคนชอบ แต่เราก็จะค้นพบว่ายิ่งเราพยายามที่จะมีความสัมพันธ์ที่ดีกับคนรอบข้าง หรือว่าทำให้คนอื่นรักเรามากแค่ไหน เรายิ่งทิ้งชีวิตตัวเองมากขึ้นเท่านั้น ทั้งๆที่เสียงที่เราควรจะฟังมากที่สุดเนี่ย ควรจะเป็นเสียงเราเอง แต่เราก็จะค้นพบว่าเสียงของเรามันเบาเหลือเกินค่ะ เมื่อเทียบกับเสียงคนอื่น ไม่ว่าจะเป็นสังคม ครอบครัว คนรอบข้าง หลายๆครั้งที่เราไม่อยากจะทำแบบนั้น ไม่อยากจะพูดแบบนั้น ไม่อยากจะไปในสถานที่นั้น แต่เราก็ต้องทำ ต้องไปเพื่อที่จะเอาใจคนอื่น แต่หนังสือเล่มนี้จะบอกเราว่ามันดีกว่าไหมคะ ถ้าเราจะได้เป็นตัวของตัวเอง เราเลือกที่จะประสบความสำเร็จได้ แต่เราต้องยอมที่จะให้คนอื่นเกลียดเรา พออ่านหนังสือเล่มนี้จบลงนะคะ โซเออร์รู้สึกว่า โซเออร์คิดถึงคำคำหนึ่งนะคะ ซึ่งมีคนคนหนึ่งเคยบอกโซเออร์ว่า ยอมให้คนอื่นเกลียดในสิ่งที่เราเป็น ดีกว่ายอมให้เขามารักในสิ่งที่เราไม่ได้เป็น ซึ่งโซเออร์จริงๆเห็นด้วยนะคะ เราสามารถเป็นตัวของตัวเองได้นะคะ และถ้าการที่เราเป็นตัวของตัวเองนั้น มันไม่ได้ทำให้เราเดือดร้อน ไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อน เพราะฉะนั้นไม่จำเป็นที่ต้องคนทุกคนต้องมารักเรา เพราะว่ามันไม่สามารถที่จะเป็นไปได้อยู่แล้วใช่ไหมคะ มันไม่มีใครหรอกค่ะที่จะถูกคนบนโลกรัก ทั้งหมด แล้วก็เช่นกันค่ะ ไม่มีใครที่จะถูกคนทั้งโลกเกลียดด้วยเช่นกัน หนังสือเล่มนี้นะคะ อยากให้ทุกคนได้ลองอ่าน ถ้าอ่านแล้วคุณจะปลดล็อกหลายๆอย่างในชีวิตของตัวเอง บางครั้งเราก็แค่ต้องกล้าค่ะ กล้าที่จะให้คนอื่นเกลียดเรา แต่มันก็จะคุ้มนะคะ ที่เราจะได้ประสบความสำเร็จในชีวิต แล้วก็ได้เป็นเราในแบบที่เราเป็น เพราะว่าชีวิตเรามีชีวิตเดียว เราไปแคร์คนทุกคนทั้งโลกไม่ได้หรอกค่ะ และถ้าเป็นแบบนั้นมันน่าเสียดายมากเลยนะคะ ที่เราต้องใช้ชีวิตของเรา ชีวิตที่มีค่าของเรา ไปตามเสียงของคนอื่น ซึ่งเสียงที่เราควรจะฟังมากที่สุดมันคือเสียงของเราเอง และสำหรับวันนี้นะคะ หนังสือทั้ง4เล่มที่เอามาฝากเนี่ย หวังว่าจะเป็นอีก การใช้เวลาดีๆในช่วงกักตัวการอยู่บ้านหรือว่าสำหรับใครนะคะ ที่อยากจะพัฒนาตัวเองนะคะ เพราะว่าวันหนึ่งโควิดก็ต้องจบลง คำถามที่สำคัญที่สุดก็คือว่าเมื่อโควิดจบลง เราอยู่ตรงไหนของเหตุการณ์คะ เราจะอยู่ในฐานะของผู้แพ้หรือว่าผู้ชนะ สำหรับหนังสือวันนี้ทั้ง4เล่มก็มาทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ กล้าที่จะถูกเกลียดนะคะ อันนี้จากญี่ปุ่นนะคะ แล้วก็ คิดแบบยิวทำแบบญี่ปุ่นนะคะ อันนี้ก็มาจากฝั่งญี่ปุ่นอีกเหมือนกันนะคะ แล้วก็มาในส่วนของ mindset นะคะ ใช้ความคิดเอาชนะโชคชะตา เล่มสุดท้ายนะคะ คิดใหญ่ไม่คิดเล็กนะคะ สำหรับหนังสือทั้ง4เล่มนี้นะคะ ทุกคนก็สามารถไป หาอ่านได้ในร้านหนังสือชั้นนำนะคะ ตอนนี้ก็ง่ายมากเนาะ สามารถสั่งออนไลน์แล้วก็มาอ่านได้เลยจริงๆก็ไม่ได้หนามากนะคะ แต่ละเล่มก็ใช้เวลาไม่นานนะคะ เอาจริงๆอ่านจริงๆก็ 4-5 วันก็จบแล้วนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็หวังว่าหนังสือทั้ง4เล่มนะคะ ที่โซเออร์เอามาฝากเนี่ย จะเป็นประโยชน์กับทุกๆคน แล้วถ้าใครมีหนังสือเล่มไหนนะคะ เป็นหนังสือเกี่ยวกับแนวพวกแบบพัฒนาตัวเองอะไรเงี้ย ก็สามารถมาพูดคุยกันได้ในช่องคอมเมนต์นะคะ เพื่อที่เราจะได้มีหนังสือดีๆอ่าน แล้วก็มาแชร์กันในโอกาสต่อๆไป วันนี้เซอร์ก็ต้องลาไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ